สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะมาสาธิตวิธีการจุด เตาชีวมวลแบบครัวเรือนนะครับ ตัวที่ใช้สาธิตนี้นะครับจะเป็นขนาด 3XL นะครับเป็นเตา เวอร์ชั่น 6.0.4 นะครับจะใช้วิธีจุดล่างนะครับเพราะว่าเวอร์ชันนี้จุดล่างได้เลยครับ จุดล่างได้เลยจุดล่างก็ใช้งานได้ดีเหมือนจุดบนนะครับแล้วก็สะดวกกว่า นะครับอันดับแรกจะแนะนำเชื้อเพลิงที่จะใช้จุดวันนี้ก่อนนะครับ เริ่มต้นเลยก็คือตัวเชื้อไฟนะครับ เชื้อไฟที่ผมเตรียมไว้วันนี้ก็จะมีอันนี้เป็นกระดาษหนังสือพิมพ์ชุบน้ำมันทอดเก่านะครับ น้ำมันทอดใช้แล้วนะครับเอาไว้เป็นเชื้อจุดนำ นะครับแล้วก็อันนี้ฟืนชิ้นเล็กๆนะครับ เอาไว้จุดนำเหมือนกันนะครับ ฟืนเรียกฟืนฝอยเลยว่าเรียกว่าสะเก็ดไฟไม้เชื้อไฟ นะครับแล้วก็มีฟืนชิ้นเล็กนะครับเอาไว้ใส่ช่วงแรกๆให้ติดง่ายนะครับเอาไว้ใส่ต่อจากเชื้อไฟอีกทีหนึ่ง นะครับส่วนอันนี้เป็นฟืนเติมนะครับฟืนเติมก็คือสำหรับ เวลาใช้งานนะครับเติมไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวคอยดูเลยนะครับผมจะวางโทรศัพท์แป๊บหนึ่งแล้วก็จะสาธิตให้ดูนะครับอันนี้ทำงานคนเดียวนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นก็จะ จุดเชื้อไฟก่อนนะครับจุดตัว กระดาษ ที่ชุบน้ำมันพืชนะครับอันนี้ผมใช้ไฟแช็กแก๊สอันใหญ่เลยสะดวกดีครับ นะครับจุดแล้วก็หย่อนลงไปเลยครับปึ๊บหนึ่ง ไม่ติด โอเค เดี๋ยวให้ติดดีนิดนึงเดี๋ยวไม้ทับดับ ครับ ไม้เชื้อไฟเนี่ยผมจะใช้ยาวนิดนึงนะครับเพราะว่าเวลาใส่ลงไปเนี่ยเขาจะได้ไม่ไปทับกระดาษนะครับเพราะถ้าไปทับกระดาษเดี๋ยวไฟจะดับได้ครับ อันนี้เขายาวเขาก็จะวางแบบเฉียงๆเองโดยอัตโนมัติ เหมือนวางพาดอยู่กับขอบผนังเตาด้านในอะครับ ซึ่งจะทำให้ติดไฟได้ง่ายนะครับแต่ถ้าวางแบนๆไปเลยอ่ะท่อนสั้นๆแล้ววางแบนไปนะครับก็จะไปทับกระดาษทำให้ติดไฟยากครับ เดี๋ยวรอให้เชื้อไฟชิ้นเล็กติดดีนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะเติม จะเอาฟืนชิ้นเล็กใส่ต่อนะครับ ช่วงแรกที่จุดเนี่ยไฟจะสูงนิดนึงเพราะว่าภายในเตายังโล่งนะครับยังมีความโล่งมากอากาศขึ้นได้มากไฟก็จะสูงนะครับ เดี๋ยวพอเราใส่ฟืนไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะทึบลงแล้วก็แก๊สก็ออกตามปกติครับ ใส่ได้เลย นะครับ เดี๋ยวถ้าเชื้อไฟที่เป็นไม้เชื้อไฟเล็กๆเนี่ยไหม้เป็นถ่านไปหมดเนี่ยเขาก็จะยุบตัวลงไปนะครับยุบตัวลงไปแล้วก็เตาก็จะทึบลง นะครับแล้วก็ไฟก็จะออกเป็นลักษณะของแก๊สนะครับตอนนี้คือยังโยงๆอยู่ นะครับ ฟืนข้างในยังโยงๆอยู่ก็คือตอนนี้ไฟจะพุ่งขึ้นสูง นะครับ แป๊บหนึ่งครับประมาณนี้ไม่เกิน5 นาที นะครับ เวลาเราใส่ฟืน ชิ้นเล็กนี่ลงไปเนี่ยก็ เขี่ยกระจายกระจายครับสม่ำเสมอนิดนึงนะครับ เขี่ยให้เต็มหน้าเตานะครับให้เต็มหน้าเตาให้สม่ำเสมอนิดนึง นะครับตอนนี้ก็รอให้ ไม้เชื้อไฟนะครับไม้เชื้อไฟยุบตัวลงไปนะครับเพื่อที่จะได้ให้การเรียงของเชื้อเพลิงเนี่ยมีความแน่นมากขึ้นนะครับเพื่อให้การคายแก๊ส เกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอนะครับ ตอนนี้ภายในเตายังค่อนข้างจะโล่งนะครับไม้จะโยงๆอยู่ค่อนข้างจะโล่งเพราะฉะนั้นไฟจะสูงนิดนึง นะครับแต่ก็ใช้เวลาไม่นานครับควันไม่มากครับสังเกตดูว่าควันไม่มาก ถึงแม้ไฟจะสูงแต่ควันไม่มากแต่คือเราจะใช้ไฟยากนิดนึงเพราะว่า จะ ร้อนมือร้อนหูหม้อนะครับก็ตอนนี้ต้องปล่อยทิ้งไว้ก่อนนะครับ จะสังเกตเห็นว่าเริ่มมีแก๊สนะครับออกตามขอบรูบ้างแล้วนะครับตามรูขอบบนบ้างแล้วนะครับ แต่ยังไม่สม่ำเสมอนะครับ เราจะยังหรี่เตาไม่ได้นะครับจนกว่า ภายในเตาจะมีการเผาไหม้ที่สมบูรณ์แล้วเท่านั้นนะครับถึงจะเริ่มหรี่เตาได้นะครับเพราะถ้าเราหรี่ช่วงนี้นี่ดับครับ ดับแล้วจะเป็นควันนะครับ นะครับตอนนี้เชื้อไฟเริ่มยุบตัวลงไปบ้างแล้วนะครับก็ เชื้อเพลิงก็ลง ร่วงลงไปแน่นมากขึ้นนะครับ พอเชื้อเพลิงแน่นมากขึ้นเนี่ยอากาศจากด้านล่างเนี่ยขึ้นได้น้อยลงนะครับ อากาศก็จะถูกบังคับให้ มาออกรูด้านบนเนี่ยมากขึ้นนะครับเมื่ออากาศเข้าใต้ตะแกรงได้น้อยลงก็จะมาออกรูด้านบนได้มากขึ้นก็จะพาแก๊สนะครับพาแก๊สขึ้นมาด้วยนะครับพาแก๊สขึ้นมาด้วยนะครับ โดยใช้หลักการของเรียกว่าแรงดูดนะครับแรงดูดนะครับแรงดูดของอากาศนะครับ ตอนนี้ แก๊สนะครับแก๊สออกประมาณ 70% แล้วครับ แก๊สออกประมาณ 70% ละนะครับถ้าจะใช้ก็คือตอนนี้ใช้ได้ละนะครับจะวางหม้อต้มกาแฟหรือว่า ใช้วาง กระทะผัดทอดอะไรก็วางได้เลยครับตอนนี้ใช้ได้แล้วนะครับใช้ได้แล้วนะครับแต่เดี๋ยวตอนนี้ยังหรี่เตาไม่ได้อยู่นะครับยังต้องไฟแรงอยู่อีกแป๊บหนึ่งนะครับ คลิปนี้จะไม่มีการตัดต่อนะครับก็คือจะ ถ่ายทำแบบ ยาวให้เห็นทุกช่วงทุกขั้นตอนเลยนะครับ จะไม่มีการตัดต่อนะครับจะได้ให้ดูว่า ทำได้ยากง่ายขนาดไหนนะครับเพราะคลิปที่ตัดต่อก็คือคลิปที่มาโม้ให้ฟังนะครับแต่ถ้าไม่ตัดต่อก็คือของจริงครับ สังเกตจากเปลวไฟว่าจะไม่มีควันเลยนะครับแต่ว่าพอเรายังหรี่ไม่ได้เนี่ย เปลวไฟก็จะสูงนิดนึงนะครับสูงนิดนึง เดี๋ยวทุกตัวที่ลูกค้าสั่งไปนะครับส่งไปให้เนี่ยส่งให้ลูกค้าเนี่ยผมจะมีเหล็กตัวนี้แถมไปให้นะครับ เรียกว่าเหล็กโค้งนะครับเหล็กโค้งนี่คือเอาไว้สำหรับ เข้าไปแหย่ไฟด้านในนะครับมือเราจะได้ไม่ร้อนนะครับเพราะว่ามือเราไม่ได้อยู่ด้านบนนะครับมือเราอยู่ด้านข้าง นะครับเอาไว้สำหรับเขี่ยแต่ง แท่งเชื้อเพลิงหรือว่าแท่งฟืนด้านในเนี่ยให้สม่ำเสมอหรือว่าถ้ามันโยงๆอยู่เนี่ยคือแต่งเขี่ยให้เขาล่วงนอนลงไปนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือเอาไว้สำหรับแหย่เข้าไปใต้ตะแกรงไว้เคาะขี้เถ้านะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องการเคาะขี้เถ้าเนี่ยตราบใดที่เตาอะไรยังแรงใช้ได้ใส่ฟืนแล้วติดเร่งขึ้นปรับหรี่ได้อยู่เนี่ยนะครับ ไม่ต้องเคาะขี้เถ้านะครับ เราจะเคาะขี้เถ้าจนก็ต่อเมื่อว่าเรารู้สึกว่าเตาเราตันนะครับก็คือเติมเชื้อเพลิงไปแล้วนะครับไม่ติด หรือว่า มีเชื้อเพลิงอยู่ในเตาแต่ไฟไม่แรงนะครับก็แสดงว่าตันอันนั้นคือค่อยพึ่งเคาะนะครับค่อย ถึงจะเคาะได้นะครับ เพราะว่าระบบของเตาชีวมวลเนี่ยตัวขี้เถ้าเนี่ยก็คือจะเป็นประโยชน์ส่วนหนึ่งในการช่วยทำให้การไหลเวียนของแก๊สเนี่ยนะครับมีความ smooth มากขึ้นนะครับ โอเคเรียบร้อยครับตอนนี้ เพื่อให้เราใช้งานได้สะดวกขึ้นนะครับตอนนี้ไฟแรงมากเราก็จะต้องหรี่นะครับหรี่ นะครับแป๊บหนึ่งนะครับหรี่ก็คือการ เบาลมนะครับเบาลมก็คือตัวนี้ประตูตัวนี้เป็นประตูปิดเปิดลมนะครับสำหรับเข้าไปเผาไหม้เชื้อเพลิงในเตานะครับอันนี้เปิดสุดลมเข้ามากไฟแรงนะครับ ปิดนะครับลมเข้าน้อยไฟดับครับต้องเปิดนิดนึงครับเปิดนิดนึง นะครับ เดี๋ยวไฟจะค่อยๆเบาลงครับค่อยๆเบาลงนะครับ จะสังเกตเห็นว่าจะเวลาเราปิดเปิดลมเนี่ยนะครับเปลวไฟจะขึ้นลงตามเร็วมากนะครับเขาเรียกว่าเร่งหรี่ติดมือนะครับแบบนี้เลยติดมือเลยนะครับ ซึ่งจะต่างจากเตารุ่นก่อนๆหรือเตาชีวมวลทั่วไปซึ่งต้องใช้เวลาเนี่ยหลายนาทีนะครับกว่าจะหรี่หรือว่าจะเร่งขึ้นนะครับ อันนี้เร่งหรี่ติดมือเลยครับ นะครับเป็นไงครับหลังจากที่หรี่ไฟไปนะครับไฟก็เบาลงนะครับสามารถที่จะใช้ได้ปกติเลยตอนนี้นะครับจะใช้ต้มผัดทอดแกงอะไรต่างๆได้หมดนะครับยกเว้นปิ้งย่างนะครับจะใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าปิ้งย่างต้องใช้เตาถ่านนะครับ แต่ถ้าหลังจากที่ติดดีแล้วเนี่ย สมบูรณ์มากกว่านี้แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะหรี่ลักษณะของปิดสนิทได้เลยเหมือนกันนะครับ ไฟจะเบามากๆแต่ว่าอันนั้นคือต้องใช้เตาไปสักแป๊บนึงก่อนนะครับสัก10-20 นาทีนะครับให้มีความร้อนสะสมเนี่ยในเตามากมากพอก่อนนะครับ ถึงจะทำการหรี่แบบนั้นได้นะครับแต่ช่วงแรกๆเนี่ยก็จะหรี่ได้ประมาณเท่านี้นะครับ ดูนะครับว่าถ้าเราต้องการไฟแรงนะครับ เปิดลมเข้ามากขึ้นนะครับ ไฟก็จะแรงขึ้นทันทีนะครับ เราดูที่ความเร็วในการพุ่งขึ้นนะครับว่า ไฟแรงก็คือมีเปลวไฟที่พุ่งด้วยความเร็วมากขึ้นนะครับพุ่งด้วยความเร็ว นะครับมีความสูงเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับแต่ไฟเบาเนี่ยไฟเบาก็คือไฟจะอวยๆย้วยๆนะครับความหนาแน่นของเปลวไฟน้อยพุ่งขึ้นช้านะครับ แล้วก็เปลวไฟก็จะสั้นลงนะครับจะค่อยๆสั้นลงเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราอยากให้สั้นไวขึ้นนะครับตอนนี้คือค่อนข้างสมบูรณ์แล้วนะครับลองปิดดูนะครับ สังเกตว่าปิดเข้าไปเลยเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้คือเขายังเผาไหม้แก๊สเก่าที่ค้างอยู่นะครับจะค่อยๆระบายออกมาจนหมดนะครับแล้วก็ การเผาไหม้ต่อเนื่องก็คือจะเป็นแก๊สที่ผลิตขึ้นใหม่ก็จะเบานะครับจะเบานะครับ ก็จะมีควันนิดๆนะครับเพราะว่า ยังไม่เต็มที่นะครับเตายังร้อนไม่เต็มที่ก็เปิดอากาศเข้านิดนึงนะครับเพื่อให้การเผาไหม้เนี่ย มีความสมบูรณ์ขึ้นนะครับ ตอนนี้ยังเบาได้ประมาณนี้อยู่นะครับแต่ถ้ามีการเผาไหม้ที่สมบูรณ์เต็มที่แล้วเนี่ยสามารถที่จะปิดสนิทได้เลยเบาได้มากกว่านี้นะครับ ถ้าต้องการเร่งนะครับเปิดลมเข้ามาครับเปิดลมเข้ามา เปิดลมเพิ่มเข้าไปนะครับเพิ่มลมเข้าไปนะครับ ทีนี้มาดูนะครับว่าเราเติมเชื้อเพลิงนะครับ เราต้องการเติมให้เต็มเลยเนี่ยนะครับไฟจะแรงขึ้นไหมนะครับ ถึงแม้เราจะเติมเชื้อเพลิงเพิ่มเข้าไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยไฟจะไม่แรงขึ้นมากจากเดิมมากนักนะครับเพราะว่า เขาจะถูกคุมด้วยอากาศแล้วก็คุมด้วยของ ตัวระบบการทำงานของเตานะครับ เนี่ยนะครับใส่เข้าไปได้เลยนะครับใส่เข้าไปได้เลย เตารุ่นก่อนๆหรือเตาชีวมวลทั่วไปจะทำแบบนี้ไม่ได้นะครับถ้าใส่เชื้อเพลิงเข้าไปเยอะๆแบบนี้ เขาก็จะดับแล้วก็เป็นควันนะครับแต่ว่ารุ่นนี้ไม่มีปัญหานะครับ จุดจากล่างแล้วก็เติมได้เลยครับเติมได้เลย นะครับเติมจนเต็มเลยผมจะให้ดูว่าเต็มยังไงนะครับเต็มจนเห็นฟืนโผล่ออกมานิดๆเลยแหละนะครับ นะครับให้สังเกตดูนะครับว่า อันนี้เติมจนเต็มเลยนะครับเติมจนเต็มจนเห็นฟืนอยู่เสมอปากเตาเลยนะครับ ก็ตอนนี้แก๊สที่ขึ้นมาเนี่ยก็จะถูกขวางด้วยท่อนฟืนนิดหน่อยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะเป็นปกตินะครับ จะเป็นปกติ นะครับเพราะว่าอันนี้คือสาธิตให้ดูว่าเติมเต็มมันจะเป็นแบบนี้นะครับเราก็ ไม่ดีเอาออกนิดนึงนะครับเพื่อให้การไหลเวียนของแก๊สเนี่ยนะครับ มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวด้านนี้จะค่อยๆขึ้นมาครับเพราะว่าด้านนี้ฟืนลงไปแน่นนิดนึงนะครับ แต่เดี๋ยวมีการเผาไหม้ที่สมบูรณ์ขึ้นแล้วก็เขาจะค่อยๆขึ้นมานะครับค่อยๆขึ้นมานะครับ อีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้แก๊สเนี่ยออกสม่ำเสมอนะครับเพราะตอนนี้คือแก๊สน้อยนะครับแก๊สออกน้อยแต่ว่าเราเปิดอากาศเข้าเต็มที่ก็จะเรียกว่าลักษณะของแก๊สขาดช่วงนะครับแก๊สขาดช่วงหรือแก๊สออกไม่เต็มนะครับเราก็สามารถที่จะหรี่ลมได้ครับหรี่ลมเข้าไปนิดนึง นะครับ เพื่อที่ให้ แก๊สเนี่ยนะครับกับอากาศเนี่ยมีความสัมพันธ์กันนะครับ นะครับก็เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งเขาก็จะออกมาเต็มนะครับออกมาเต็มหน้าเตาเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าอันนี้คือปกติแล้วเนี่ยเราจะไม่เติมเร็วขนาดนี้นะครับอันนี้ผมจะสาธิตให้ดูว่า ทำแบบนี้ก็จะได้ประมาณแบบนี้ครับแต่ถ้าเราค่อยๆเติมเนี่ยนะครับค่อยๆเติมไปเรื่อยๆทีละ 2-3 ชิ้นแล้วก็เว้น แป๊บหนึ่งให้เขาสมบูรณ์ดีแล้วก็เติมอีก 2-3 ชิ้นนะครับแล้วก็ทิ้งไว้อีกแป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยเติมไปอีก 2-3 ชิ้นเนี่ยนะครับ เขาก็จะเรียกว่าเต็มตลอดนะครับแต่อันนี้คือผมเติมเข้าไปเนี่ยประมาณ 7-8 ชิ้นเลยทีเดียวเลยนะครับก็จะมีอาการอย่างที่เห็นนะครับแต่ว่าก็แป๊บเดียวครับเนี่ยประมาณ2นาทีเองนะครับ2นาทีก็เขาก็ออกมาเต็มเหมือนเดิมนะครับเต็มเหมือนเดิม นะครับ อันนี้คือเราต้องการใช้ไฟแรงนะครับเราก็เติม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 เข้าไปแบบนี้นะครับเร่งอากาศเต็มที่นะครับแต่ถ้าต้องการเบาไฟเบานะครับก็รอแป๊บหนึ่งนะครับรอให้เขาเผาไหม้สมบูรณ์นิดนึงอีกนิดนึงนะครับเพราะเราเพิ่งเติมเชื้อเพลิงไปใหม่นะครับ เราเติมไปเยอะด้วยเนี่ยยังเบาไปได้นะครับเพราะถ้าเบาแล้วจะเป็นควันนะครับตอนนี้ ก็ต้องรออีกแป๊บหนึ่งนะครับ แต่เราสามารถค่อยๆหลีได้ครับแต่ว่าอย่าไปหลีทีเดียวเยอะเลยนะครับค่อยๆหลีเข้าไปนะครับ ตอนหลีเข้าไปช่วงแรกเนี่ยนะครับตอนนี้คือแก๊สเขากำลังแบบเต็มที่นะครับกำลังเต็มที่ถ้าเราไปหลีค่อยๆหลีเข้าไปเนี่ยนะครับเขาก็จะเริ่มย้อยๆนิดนึงนะครับ จะไม่ได้ติดมือเหมือนช่วงแรกที่ยัง เชื้อเพลิงไม่มากนะครับตอนนี้เชื้อเพลิงเรียกว่าเยอะนะครับเชื้อเพลิงเยอะเต็มเตา นะครับแต่ก็เดี๋ยวจะค่อยๆปรับให้ตรงแล้วก็สั้นลงสั้นลงครับ เป็นไงครับค่อยๆตรงนะครับเปลวไฟค่อยๆตรงแล้วก็สั้นลงแล้วนะครับ บางช่วงผมอาจจะพูดดังนิดนึงนะครับเพราะว่ากลัวว่าเสียงจะเข้าไม่ถึงโทรศัพท์เพราะบางทีอยู่ไกลนะครับอยู่ไกลก็ ถ้าบางทีท่านตกใจเสียงผมก็หลีนิดนึงก็ได้นะครับ นะครับถ้าต้องการไฟเบากว่านี้อีกนะครับก็หลีเข้าไปครับหลีเข้าไปนะครับแต่ต้องเหลือไว้นิดๆนะครับอย่าปิดสนิทนะครับ เป็นไงครับยอดเยี่ยมมากนะครับยอดเยี่ยมมากนะครับ เรียกว่าเพิ่งใส่เชื้อเพลิงเข้าไปใหม่ๆนะครับเพิ่งใส่เชื้อเพลิงเข้าไปแล้วก็เชื้อเพลิงเต็มเตาเนี่ยนะครับแล้วเราหลีได้ขนาดนี้นะครับถือว่าเป็นเตาที่มีประสิทธิภาพมากนะครับ เพราะโดยปกติทั่วไปแล้วจะทำแบบนี้ไม่ได้นะครับเตาทั่วไปจะทำไม่ได้นะครับ หรือถ้าใครทำได้ก็เอามาโชว์กันครับเอามาโชว์กันดูนะครับ แล้วก็ถ้าต้องการไฟแรงขึ้นนะครับก็แค่เปิดอากาศเข้ามากขึ้นนะครับเห็นไหมเปิดออกไปเข้าไปนิดเดียวนะครับ ติดมือเลยนะครับติดมือแรงขึ้นมาทันทีนะครับ แรงขึ้นมาทันทีนะครับเปลวไฟใสด้วยนะครับใสด้วย นะครับ แรงอีกนะครับได้แรงเกินล้นหม้อนะครับไหม้หูหม้อเบาครับเบาเบา นะครับ จากที่แรงสุดๆแล้วเราเบาลงมาเนี่ยนะครับเขาก็จะมีอาการแบบย้วยนิดนึงนะครับเหมือนรถที่วิ่งมา180แล้วเหยียบเบรกเต็มที่ครับเหยียบเบรกมิดก็จะอาการนั้นนะครับแต่สักพักหนึ่งก็จะปรับตัวได้นะครับ ให้มีอากาศเลี้ยงนิดๆนะครับอย่าปิดสนิทเลยนะครับเพราะว่ายังไงเสีย เขาเป็นเตาฟืนนะครับเตาฟืนก็ต้อง มีอากาศนะครับเข้าไปช่วยเผาไหม้แก๊สซึ่งเป็นควันนะครับเพราะถ้าอากาศไม่พอเนี่ยไม่พอสำหรับในการเผาไหม้เนี่ยนะครับควันก็จะเป็นควันเหมือนเดิมนะครับไม่กลายเป็นไฟนะครับจะไม่ติดไฟนะครับ นะครับตอนนี้ก็ไฟเบาแล้วครับเบาแบบหม้อต้มหม้อตุ๋นเนี่ยนะครับกำลังดีนะครับ ต้องการแรงขึ้นนิดนึงไม่แรงมากเหมือนเมื่อกี้นะครับก็เพิ่มเข้าไปนิดเดียวนะครับ เพิ่มอากาศเข้าไปนิดเดียวนะครับ เนี่ยเชื้อเพลิงที่เต็มเตาอยู่เมื่อสักครู่เนี่ยครับเนี่ยตอนนี้อย่างเหมือนอย่างตอนนี้นะครับถ้าเราใช้ไฟประมาณนี้นะครับก็คือ ต้มผัดทอดสำหรับหม้อประมาณเบอร์22 28 30เนี่ยนะครับ ก็จะใช้ไฟได้ประมาณชั่วโมงกว่านะครับแบบนี้เลยนะครับ แต่ต้องเป็นฟืนที่แบบว่าคุณภาพหน่อยนะครับก็คือ ค่อนข้างดีเนื้อแน่นนะครับความแห้งความชื้นเนี่ยมีความหมาดนิดหน่อยได้ไม่เป็นไรนะครับแต่อย่าถึงกับไม้สดนะครับ อย่าเป็นฟืนผุนะครับถ้าเป็นคือฟืนผุเนี่ยฟืนผุก็คือเขาจะ คายแก๊สไวนะครับคายแก๊สไวแล้วก็เป็นขี้เถ้าไวนะครับน้ำหนักเขาจะเบานะครับ พูดง่ายๆคือถ้าฟืนที่ยังมีน้ำหนักดีอยู่ก็จะใช้ได้นานนะครับฟืนที่เบาก็จะใช้ได้เร็วหมดเร็วนะครับก็คือคำนวณตามน้ำหนักนะครับ อันนี้เป็นฟืนไม้กระถินผมตัดมาแล้วประมาณ 3-4 เดือนนะครับตัดเมื่อต้นฤดูฝนนะครับ แล้วก็อย่างเมื่อกี้ผมเติมเชื้อเพลิงเข้าไปใหม่ๆเนี่ยนะครับเติมเชื้อเพลิงเข้าไปเนี่ยนะครับแล้วเราเบาไฟไว้เนี่ยนะครับแต่เมื่อใช้ไปเรื่อยๆสักพักนึงเนี่ยพอเขามีการเผาไหม้เรียกว่า สมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ไฟก็จะแรงขึ้นมานิดนึงนะครับถ้าเราต้องการเบาอีกเราก็มาเบาต่อนะครับเราก็หรี่ลงเข้าไปอีกนะครับ ผมจะลองปิดให้ดูนะครับว่า ปิดแบบนี้ได้เลยไหมดับครับ เตาดับครับเตาดับเตาดับนะครับไม่มีอากาศเลยเตาดับนะครับ ทีนี้ถ้าเจอปัญหาเตาดับแบบนี้ทำยังไงครับ ถ้าเจอปัญหาเตาดับแบบนี้ทำยังไงครับก็ไม่ยากก็เปิด นะครับเปิดลมเข้าไปใหม่แค่นั้นเองนะครับ เขาก็ติดขึ้นมาเพราะเขายังมีจริงๆยังมีไฟอยู่ด้านในนั่นแหละครับแต่ว่าเพียงแต่ว่า มีน้อยมากเขาเผาควันไม่หมดนะครับเผาควันไม่หมดก็เลยเห็นเป็นควัน นะครับแต่พอเราเพิ่มอากาศเข้าไปนะครับเขาก็เผาไหม้ปกติเหมือนเดิม นะครับ ครับก็สาธิตให้ดูเท่านี้ก่อนนะครับอันนี้คือวิธีตั้งแต่การจุดเตามาจนถึงการ เรียกว่าเผาไหม้สมบูรณ์เต็มที่นะครับใช้งานได้ต่อเนื่องนะครับรวมทั้งการหรี่การเร่งไฟนะครับเพื่อให้ใช้ไฟเบาไฟแรงเนี่ยนะครับ สามารถทำได้ตามนี้เลยนะครับเป็นเตาที่ใช้งานได้ ง่ายนะครับง่ายที่สุดแล้วตอนนี้นะครับ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ